ส่งงานบ้านสวน ห้า ไร่ อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานดาบวินัยรถขุดกันนะคะ วันนี้น้องแพมและทีมงานดาบวินัยรถขุด จะพามาส่งงานอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขุดโดยรถขุดเบอร์สามขับโดยช่างเจมส์นะคะ แต่เดิมเป็นพื้นที่นาเก่าค่ะ เจ้าของที่ต้องการแก้ไขบ่อเก่าและขุดบ่อ ปรับภูมิทัศน์เพื่อสร้างบ้านสวนให้น่าอยู่ค่ะ ในแบบจะบอกจำนวนการขุดและระยะการขุดทั้งหมดนะคะ ซึ่งสระแรกเป็นสระรูปหัวใจ มีขนาด สาม งานลึก สี่ เมตร สระที่สองเป็นรูปเลข แปด ขนาด หนึ่ง งานลึก สี่ เมตรค่ะ คลองไส้ไก่กว้าง สามจุดห้า เมตร ลึก หนึ่งจุดแปด เมตร หลุมขนมครกกว้าง แปด เมตร ลึก สองจุดห้า เมตร คันล้อมกว้าง สี่ เมตร สูง หนึ่ง เมตร ถนนกว้าง ห้า เมตร สูง หนึ่ง เมตรค่ะ และยังมีพื้นที่ว่างเปล่าในการปลูกผลไม้ และพื้นที่ทำนาข้าวด้วยนะคะ ทุกท่านคงอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจขุดโคกหนองนาหรือปรับภูมิทัศน์ ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ คลิปหน้าน้องแพมจะพาไปชมเคล็ดลับการทำงานของทีมงานดาบวินัยรถขุดที่หน้างานไหน สามารถติดตามได้เลยนะคะ คุณภาพล้นราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ